สวัสดีครับ มีโอกาสได้ดูแลรถ Honda Elyison ไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะฮะ เจ้าของรถท่านนี้เป็นช่างจาก Honda นะครับ เคยทำงานอยู่ที่พัทยา ตอนนี้ย้ายไปอยู่ขอนแก่นแล้ว เมื่อปี สองพันสิบเก้า ลูกค้าเคยนำรถมาซ่อมแอร์กับทางร้านเรานะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็อยู่ขอนแก่น ลูกค้าเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ สาม เดือน ลูกค้าได้นำรถไปเปลี่ยนเกียร์ และมีการถอดระบบแอร์ หลังจากที่ประกอบระบบแอร์กลับไปดังเดิม แล้วมีอาการที่ไม่เหมือนเดิม ใช้งานได้ไม่ถึง สาม เดือน คอมแอร์ก็พัง แอร์ไม่เย็น ลูกค้าเลยตัดสินใจที่จะขับรถ กลับมาซ่อมที่บ่อวิน ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงลูกค้าสักนิดหนึ่ง
อันนี้เดินทางมาจากขอนแก่นนะครับ ลูกค้า มาด้วยใจจริงๆ คอมพังนะครับ เปลี่ยนแผงใหม่ อันนี้ อันนี้ Honda อะไรนะพี่
Edition
Edition
Edition แต่ แต่ฝรั่งแต่ฝรั่งเขาเรียก Elysium
อ๋อ อี ดี พลาดท่าต้องยกเครื่องเนี่ยนะ ให้เปลี่ยนเกียร์ใช่ไหม
ฮะ
ทำเกียร์ใช่ไหมพี่
เปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์พลาดพลาดท่าต้องเปลี่ยนเกียร์นี่เอง
น่าจะ
นะ
ไม่ได้เติมนั่น คิดว่าผมผมเริ่มสังเกตอาการมันเริ่มดังมาจากหลังจากทำเกียร์นะ
เนี่ยพี่ก็ขนาดนะ ทุกวันนี้ คนที่กำลังจะศึกษาซ่อมแอร์กันเองอะไรเงี้ยนะ น่าคิดน่าคิด